นี่ที่บอกว่าจะมาถึงกลางซอยเนี่ยนะคะ คือตรงนี้ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เขาเป็น เขาเรียกอะไร คาเฟ่แมวนะ เข้าไปดู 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 เขามี ประมาณ มีทั้งเครื่องดื่ม มีทั้งอาหารด้วยนะ ตอนเย็นเขาก็เปิดเป็นอาหาร อืม ความน่ารัก ถ้าทำแบบน่ารักน่ารัก เห็นไหมคะ อันนี้ อ่า Tea House น่ารักอะค่ะ นี่ค่ะ กุ๊กกิ๊กจุ๊กจิ๊ก น่ารักมาก อุ้ย ตกใจ <laughs> มีจามอยู่แถวนี้ ขึ้นไป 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 ข้างในมีอะไร ตรงนี้เป็นส่วนของร้านอาหาร นี่ ขายรองเท้า แล้วก็มีที่นั่งทานนะคะ นี่ค่ะ เข้ามาทานอาหาร เราลงมาแล้วนะคะ ที่จริงเขามีหลายจุดที่จะให้ขึ้นไปข้างบนได้ชมกัน ตรงนี้เนี่ยจะเป็น เขาบอกว่า อุ๊ย ชั้นสองเนี่ย ไม่ใช่แค่คาเฟ่นะคะ <laughs> อุ๊ย <laughs> มีที่ให้น้องๆเล่นด้วย อุ๊ย <laughs> อุ๊ย มีคนแอบอยู่ในนี้คนหนึ่ง อุ๊ย สนุกเขาละ ตรงนู้นที่ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นร้านขายของกระจุกกระจิกแต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายรูปค่ะ นี่คือความน่ารักของบริเวณนี้นะคะ ใช้ พื้นที่นิดเดียวเอง แต่ว่ามันมีความน่าสนใจ มันมีความกุ๊กกิ๊กอะ ตรงนี้เขาจะเปิดเป็น เวิร์กช็อป นี่ค่ะสำหรับคนรักแมว สำหรับทาสแมว เราไม่รู้ล่ะ เราจะลองเปิดประตูเข้าไปดู ว่าคืออะไร ไม่มีคนอยู่ ออกไปดีกว่า ตรงนี้เป็นความน่ารื่นรมย์หนึ่งนะคะ ถ้าใครแวะมาแถวนี้ ก็มาที่ คิจิโจยินี่นะคะ แล้วก็อย่าลืมแวะมาที่นี่ มาชมความกุ๊กกิ๊กน่ารัก เราชวนเดินกันแค่นี้แหละค่ะ มีร้านอีกเยอะมากแล้วก็สุดๆนู่นเป็นร้านกาแฟ ไปชิมกันมาแล้วเหมือนกัน นากามิชินะคะ เป็นถนนที่น่ามาเดินทีเดียวค่ะ ในคิจิโอยิ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากโตเกียว เรียกว่าเป็น ชานกรุงเมืองที่มีเสน่ห์อีกเมืองหนึ่งค่ะ